สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะตูนอยู่ที่เนปาลนะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าของเนปาลนะคะ อืม Bhaktapur ค่ะเพื่อนๆ เป็นเมืองเก่าเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อืม แบบพลังงานดีมากๆเลยอะค่ะ เพื่อนๆ ตุ๊กก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสกับแบบอะไรนี่มันขลังๆเก่าๆ แล้วก็ให้พลังงานบวกๆกับพวกเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศของเขาก็กำลังดีค่ะ ไม่ ไม่ร้อนมากค่ะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาได้ค่ะ ก็วันนี้ฝนไม่ตกด้วย แดดออก เหมาะแก่การทัวร์ของเราเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆ สวยๆ สวยๆ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ก็เดี๋ยวมีอะไรสวยๆ ตุ๊กก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆคิดบวกเข้าไว้นะคะ คิดดีทำดีผลลัพธ์ย่อมได้ดีแน่นอนเลยค่ะ สวัสดี from เนปาลค่ะ